ในที่สุดทีมของติ๊กก็สะกดคำว่าแพ้กับคนอื่นเขาเป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะหงแดงลิเวอร์พูลนะคะบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ในศึกคาราบาวคัพแมตช์แรกนะคะก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านค่ะที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้นะคะซึ่งประตูเกิดขึ้นเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นมาจากทางด้านของเบิร์กวอลนะคะก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยก็แพ้กับหาทางกลับบ้านถูกอยู่นะเพราะว่าแพ้ไม่ได้ยับเยินเท่าไหร่นะคะซึ่งต้องบอกว่าในเกมเมื่อคืนค่ะหงแดงลิเวอร์พูลก็มีการ rotation ผู้เล่นบางตำแหน่งนะคะเนื่องจากว่าต้องการความสดใหม่และก็ได้ความสดใหม่จริงๆนะคะแพ้ไปเลยค่ะอ่ะทีนี้ค่ะนอกจากเรื่องของความพ่ายแพ้ในเกมนี้นะคะแฟนๆรู้สึกกังวลใจเพราะว่าโอ๊ยจาเรลคอนซายเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกจนต้องส่งทางด้านของวาตารุเอนโดลงไปเล่นแทนแล้วนี่ต้องบอกว่านี่คือเซนเตอร์แบ็กที่เหลือคนเดียวของหงแดงลิเวอร์พูลในเกมนี้นะคะแต่แฟนๆก็ต้องไม่ต้องกังวลใจไปนะคะรู้สึกโล่งใจได้เลยเพราะว่าทางด้านของอาร์เนอร์สล็อตกุนซือทีมค่ะได้ยืนยันออกมาแล้วนะคะว่าจาเรลคอนซาไม่ได้รับอาการไม่ได้มีอาการบาดเจ็บแต่อย่างใดแต่ที่ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกเนี่ยเนื่องจากว่านักเตะขอเปลี่ยนตัวเองนะคะทางด้านของจาเรลคอนซาค่ะได้มีการส่งสัญญาณนะขอเปลี่ยนตัวเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยรู้สึกไม่สบายตัวแล้วก็รู้สึกแน่นที่บริเวณหน้าอกค่ะหลังเกมนะคะอาร์เนอร์สล็อตค่ะก็ได้มีการไปถามอีกครั้งหนึ่งว่าเอ้ยสรุปแล้วเจ็บหรือป่วย จาเรลคอนซาค่ะยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่าเขาเนี่ยมีอาการป่วยตั้งแต่ก่อนเกมแล้วคือเขารู้สึกไม่ค่อยสบายตัวตั้งแต่ก่อนเกมแล้วแต่คิดว่าเอ้ยมันอาจจะหายได้ทันช่วยทีมได้แต่ท้ายสุดเนี่ยไปไม่ไหวนะคะก็เลยสุดท้ายก็คือต้องเปลี่ยนตัวออกนะคะเจ้าตัวก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ได้เจ็บนะแต่ป่วยรู้สึกไม่สบายตัวแน่นหน้าอกจริงๆนะคะแฟนๆก็สบายใจได้นะคะแต่เกมหน้าเนี่ยทางด้านของโกนาเต้น่าจะพร้อมกลับมานะคะเพราะว่าก่อนเกมทางด้านของอาร์เนอร์บอกแล้วว่า ไม่เจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถที่จะลงเล่น2เกมต่อเนื่องได้ติดต่อกันเนื่องจากว่าเพิ่งหายเจ็บกลับมานอกจากนี้นะคะก็1คนเลยที่แฟนๆเนี่ยรู้สึกอุ๊ยมันเกิดอะไรขึ้นรู้สึกเป็นห่วงนะคะนั่นก็คือทางด้านของโรดิโกเบนทันคูนะคะที่เมื่อคืนค่ะอยู่ๆก็หมดสติไปเองทั้งที่ไม่ได้มีการประทะหรืออะไรนะคะแฟนๆก็กลัวว่าเหตุการณ์จะซ้ำรอยนะคะเนื่องจากว่าเจ้าตัวหมดสติเนี่ยแล้วก็ทีมแพทย์ก็คือรีบปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะแต่มีการรายงานอัปเดตออกมาแล้วนะคะว่าโรดิโกเบนทันคูค่ะตอนนี้นะคะเจ้าตัวปลอดภัยแล้วนะคะก็คือเจ้าตัวเนี่ยหลังจากที่มีการนำส่งโรงพยาบาลค่ะเจ้าตัวสามารถมีการตอบโต้พูดคุยนะคะได้สตินะคะทุกอย่างนะคะปกติเลยนะคะตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่การตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยหมดสติ คืออะไรนะคะแล้วก็เจ้าตัวค่ะได้มีการอัปเดตผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะโดยบอกนะคะว่าตอนนี้เจ้าตัวปลอดภัยแล้วแล้วก็มีการแสดงความยินดีกับทีมด้วยนะคะสำหรับชัยชนะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่ 1 ของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ทีนี้ค่ะเราไปเรื่องของคนที่เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะกระแสเรื่องของการย้ายทีมคือหนักหน่วงมาก เขาคนนั้นคือมาร์คัส แรชฟอร์ดนะคะก็ทางด้านของมาร์คัส แรชฟอร์ดค่ะตอนนี้นะคะตกเป็นเป้าการย้ายทีมในตลาดหน้าหนาวนี้หนักหน่วงมากๆเลยนะคะทางด้านของโจเวนค่ะซึ่งเป็นพี่ชายและเป็นเอเย่นต์ของมาร์คัส แรชฟอร์ดนะคะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าโอ้โหเดินสายควักเลยนะคะในการเจรจากับทีมค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบริษัทดอร์ทมุนด์รวมถึงยูเวนตุสด้วยนะคะที่มีข่าวว่าให้ความสนใจอยู่ณเวลานี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวนะคะยังตกเป็นเป้านะคะที่จะย้ายไปร่วมทัพกับทีมยักษ์ใหญ่ในอิตาลีอย่าง AC มิลานด้วยนะคะ ทางด้านของ AC มิลานค่ะว่ากันว่าเนี่ยอาจจะทำให้ดีลนี้ไม่เกิดขึ้นหรือเปล่านะคะเพราะว่าทางด้านของ AC มิลานค่ะเขาอยากได้มาคัส แรชฟอร์ดไปร่วมทีมก็จริงแต่อาจจะติดในเรื่องของปัญหาค่าเหนื่อยนะคะเพราะว่าค่าเหนื่อยของมาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยสูงเหลือเกินนะคะปัจจุบันค่ะตามข่าวนะคะบอกว่ามาคัส แรชฟอร์ดอยู่ที่ 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะคะแต่คนที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดของ AC มิลานเนี่ยคือโมราต้าเพียงแค่ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นซึ่งมันมากกว่ากันเท่าตัวเลยนะคะก็เลยไม่รู้ว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ต้องบอกว่าเรื่องของการย้ายทีมของมาคัส แรชฟอร์ดในรอบนี้ก็คือหน่วงมากเลยนะคะหนักหน่วงมากๆนะคะก็ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเจ้าตัวจะสามารถได้ย้ายทีมหรือเปล่านะคะและนี่ก็คือเรื่องราวที่ติ๊กนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะส่วนรอบหน้าก็ไปรอลุ้นรอเชียร์ค่ะว่าหงแดงลิเวอร์พูลของติ๊กเนี่ยจะฟื้นกลับมาในแอนฟิลด์ได้หรือเปล่าจะแก้ตัวในศึกคาราบาวคัพแมตช์ที่2ได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าในเกมหน้าค่ะหงแดงลิเวอร์พูลต้องการชัยชนะ 2-0 เป็นอย่างน้อยนะคะเพื่อที่จะเข้ารอบต่อไปนะคะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศนะคะส่วนทางด้านของมาคัส แรชฟอร์ดค่ะก็รอลุ้นนะคะว่าจะได้ ย้ายทีมหรือเปล่านะคะท่ามกลางกระแสที่มันหนักมากๆจริงๆสำหรับมาคัส แรชฟอร์ดค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วนะคะไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะบ๊ายบาย